สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องตาลอีกแล้วนะคะ ตาลเองนะคะ จากนิสสันสะบัดช่อ นิสสันขายดีและนิสสันดีเลิศนะคะ วันนี้นะคะก็มากันในรูปแบบกระบะ ถามว่าซิ่งไหมตอนนี้ยังไม่ซิ่งเพราะเพราะว่าไม่ได้แต่งอะไรแบบเรียวๆมาจากโรงงานเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีแค่อ่า accessory ก็คือพวกฟิล์มนะคะ กระบะ liner นะคะที่ลูกค้าได้แต่งเนาะอ่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันฤกษ์งามยามดี วันนี้แต่งรถให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยกำลังจะปลดปล่อยรถคันนี้ออกไปสู่บนท้องถนนนะคะอ่ะวันนี้นะคะกระบะ คิงแคป เอส แอล สีทองแดงนะคะ สีทองแดงภาษาบ้านๆก็ทองแดงได้เลยนะคะ ถ้าสีภาษาเซลล์ก็อีก ภาษาหนึ่งอ่ะวันนี้กระบะนะคะ ราคา หกแสนเก้าพัน บาทนะคะ กระบะ Navara เอส แอล นะคะ กระบะ Navara เอส แอล มีอะไรกันบ้างจริงๆ คลิปรีวิวนี้ของตาลก็เยอะมากอยู่แล้ว แต่วันนี้มาถ่ายเฉดสีสีทองแดงให้ดูว่า Navara รุ่นนี้เฉดสีแบบนี้นะคะ ล้อที่มาเรียวๆจากโรงงานเลยนะคะ ก็คือล้อกระทะนะคะ จริงๆเดิมๆมามาในรูปแบบล้อกระทะเลย ส่วน ที่ลูกค้าไปแต่งซิ่งไปไปใส่แม็กไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือซื้อเพิ่มเติมหรือว่าอยากซื้อกับน้ำตาลนะคะ ติดต่อตาลได้เลยอ่ะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยว่ารถคันนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ เอาเรียวๆจากโรงงานเลยนะคะ รถคันนี้ไม่ได้แต่งเลย มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ไป เป็นไงกันบ้างคะ รถคันนี้นะคะ Navara ตัวใหม่กับสีนี้เลย สีทองแดงนะคะ เรียกง่ายๆเลยสีทองแดงเป็นไงกันบ้างตาจะบอกรถรุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากออกรถกับตานะคะ โดยเรียวๆแบบนี้เลยแล้วไปแต่งเองนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าใครอยากแต่งนะคะ กระซิบเข้ามาอยากแต่งเต็มใส่แม็กสิบแปดนะคะ สกู๊ปนะคะจมูกอ่าใครใครเคยติดจมูกใครเคยเห็นบ้าง มีสกู๊ปด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ทักตาลมาเฮ้ยน้องตาลพี่อยากได้แม็กด้วยหมื่นเก้าพอไหมพี่ต้องเสริมเพิ่มเติมไหมนะคะ ถ้าอยากได้นะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาท จบทุกอย่างเลย สามหมื่นเก้าพัน บาท แล้วเลือกมารับรถที่น้องตาลนะคะ วันนี้ก็น้องตาลขอฝากเพจทีมงานทุกท่านนะคะ นิสสันขายดี นิสสันดีเลิศนะคะ แล้วก็นิสสันสะบัดช่อของเรา สาม เพจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้า YouTube ก็กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ตาลเลย วันนี้น้องตาลนะคะ ขอลาทุกท่านไปก่อนวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย